ให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับ พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าครับ มื้อนี้ก็ มายามเบ็ดอีกแล้วครับ อยู่ซีครับ มื้อนี้น้ำบกแฮงแท้ว่า ครับ มึง โอ้ เบ็ด วิดน้ำบักหลายเลยบัดนี้ มีปลากินเบ็ดบ่นี่ บ่คือดอกนี่ นี่ครับ ยามอยู่ซีครับ มาลุ้นกันเบิ่ง โอ้ย แน่ ครับ โอ้ น้ำบกวิดบักแฮงเลยว่ะ เฮ็ดจั่งใด มีปลากินบ่ เฮ็ดแบบนี้ เป็นสูบน้ำครับ เป็นนักสูบน้ำใส่ข้าวอยู่ใส่นาครับ นี่ บกวิดน้ำเป็นคืบนะ ปลากินบ่ทันเนาะ สิได้พอโตบ่ล่ะ มันกินแต่หัวแลงอะ สิหอยอันตูนนี่ติ บ่มีดอก ถึกมองหมดแล้วแหละ ฮะ ไปฮอดอยู่ มันถึกมองหมดแล้ววะนี่
ฮะ
มันถึกมองหมดแล้วแหละ หมดแต่เหยื่อ ปลาบ่ติด
เป็นไปบ่ได้นะ
ปลาแนวอื่นน่ะเล่นเหยื่อหมดบ่เว้ย
มันหล่อนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หล่อนอยู่
เห็นจักโตนั่นน่ะ
ฮะ
เห็นจักโตเราไป
บ่ เบ็ดสี่หลังบ่ทันเห็นเลย ย่านน้ำบก โอ้ เห็นแล้วตัวนี้
เห็นแล้วแม่นบ่
เออ ตัวน้อยน้อย โอ้ ปลายังน้อยแต่ว่า
โอ้ มันก็มีส่ำนั่นแหละ
นั่นนะ
นี่ก็ส่ำนั่นแหละนี่
ฮะ
มองถึงมองก็ส่ำนั่นแหละ
แม่นบ่ ถึงมองหยัง 40 แล้ว ได้แล้ว ตัวหนึ่ง เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอ๊ะ เออ มื้อนั้นเขาทางพุ่นตัวใหญ่ๆ ไหม
ไหน
ทางเลาะหนองทมอะ ครับ มาแล้วหนึ่งตัว
เรื่องใหม่ ที่ครับมอง
ฮะ
ไม่คือที่ครับมอง
จะใส่เอาใหม่ไหมเว้ย ล่างนี่ขาดปากเด้อน่ะ
ฮะ
ตัวนี้ขาดปาก สิ
โอ้บอก
มาอยู่ข้างเทิงน่ะนะ
ตอบกล้ากดหัวนะ
ฮะ
ตอบกล้ากด
ปลากระต๊อบ
เออ
ปลากระต๊อบคือถึงโอ้นั่น ตัวนึงอีกแล้วเห็นแล้ว
แน่ เอาอีกแล้ว
นี่ น้ำบกหอยอ่อนต้น มานี่แล้ว ตัวหนึ่ง ขนาดเหยื่อนี่มันบ่มี
กดอีหลงหัวนะ
ฮะ
กด
ถึงปรากฏ อีปรากฏได้ถึงมองนี่นะ ฮะ
เอ๊ะ ก็ถือที่กันเลย
มองมาได้ใส่เหยื่อยังมันถึก เบ็ดใส่เหยื่อยังไม่อยากถึก
มา
ฮะ
มองมันมันเนาะ
มัน
บอก
ป้ายังอีก
กด
โอ้ปรากฏได้ถึกดีเหรอ
นี่จะปรากฏเลย
นั่น จากตัวอีกล่ะ
1 2
นั่นโอ้ต้องใส่เบ็ดดอกสั่น ใส่เบ็ด บ่เห็นถึก ว่านี่เหยื่อตัวนี้ยังเป็นอยู่ ยังสิปลดเอาไปปล่อยไว้ อยู่หนองนี่ เบอะอย่าหน่อย
นั่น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  จะยึดที่หัวหน้าว่านี่แหละ
มองหยังมองที่ศูนย์บ่
อืม นี่ละหัวหน้า
นั่น ทึกนี่เลยเหรอ มีแต่ปลากดเลย
อืม
โอ้ปลากดมันแล่น เบ็ดบ่กินเลยว่ะ พวกป้าน้อยป้าอื่นมันเล่นเหยื่อหมดว่ะ ป้ามันกินบ่ทัน
ใช่หลายบ่ทันปรากฏดีมองหมด
เนี่ยมองมันปลากด
อืม
เพราะแต่ป้าอื่นก็บ่เคยบ่ถึกเนาะ ถึกแต่ปลากด เฮ้ยมองยังดีเถอะ ใส่ยามเช้านะถือปลากด
อืม
ปลากดไม่ได้มันแล่นแบบใดจัง เว้นนะ
โอ้บ่ถือคือกันเด้อ
โอ้หลังนี้เอาแล้วนี่
แน่
ดิ้นยิบๆอยู่นี่
มันก็ถือดีปานนั้นตัว
โอ้ยมันถึก หลังเว้นหลังนะ
โอ้
<laughs>
ตัดปานนั้นนะ
เออ
ปานนั้นก็
อีแล้ว
พอเลยดี
ใส่ข้างเทิงอีก
ฮะ
ใส่ไปข้างเทิงมันบ่
นี่มองนี่แหละ เลาะนี่คือกันนี่แหละ นี่เลาะนี่ครับนั่นมอง ที่สูตรนั่น
เออ
ใส่หาคือกันนั่นแหละ เร็วแนวไห้เบิ่งแน่ มันแม่นบ่มาฟังมาเบิ่งหลังนี่เบิ่งน่ะมันแม่นบ่
แม่เนี่ยเสือกแบบนั้น
ฮะ
แม่นอยู่เสือกส่งเข่งๆ
ว่ามันป้าแบบนั้นแม่นบ่ โอ้แม่นแม่นว่าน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 ่าโอ้ยหนวดมันอีหลี
ดีแล้วบ่
แม่รถนี้บ่ได้ใส่ไปนะ
บ่
โดดไปใส่พุ่นเลย
เอออยากไปลองพุ่นนะตั้งใจว่าจะไปพุ่นนะ
โอ้อามอง สองคนพุ่นนะ
เออ อยากไปลองเบิ่งพุ่นมันเป็นจังได
ใส่ได้หลายปานใดอยู่พุ่น
โอ้ย10กว่าหลังน่ะ มาคำแห้งโพด โอ้ว่าถึกเราเหื่อย ไปเร็วไปแล้ว มันมีเหยื่อกับพ่อ ไปเล่นอยู่ อีกแล้วครับผม ก็ มันก็งามๆอยู่บ่แม่นถึงขั้นน้อยอีหลีแม่นปานใด ได้4โตแล้ว ได้4โตแล้วอ่ะ ได้10กว่าลัง ไป
ไปใส่ไปหอดใส่บางเสี้ยนไหนไป
โอ้ไปใส่อยู่พุ่นไปพุ่น
ไปเสี้ยนไหน
ไปใส่อยู่หม่องโค้งพุ่นแหละไป ตอนนี้ มองติดไม้ครับเป็นมุดอยู่
ถึกทำไมเว้ย
ฮะ
ถึกทำไม
ถึกไม้บ่ถึกป้านำบ่
ไม่เห็นถือกว่า ถึกแต่ในฟัง
ช่วงนี้น้ำก็เลิกเติบอยู่เนาะ นั่น ถึกแล้ว ฮะกดอีก
แล้วมันบ่ทันเห็นเลยเนาะ ถึกแต่บักไม้ที่นี่เห็นบ่
ถึกไม้อีกโอ้แถวนี้ไม้หลายนะ แถวนี้ไม้หลาย
โอ้ยเพิ่นว่าว่าสิใส่บ่ให้ถือไม้หลายไม่ ตามตั้งแต่ไม้เว้ย เห็นบ่ป่า
ฉีกเลยไหม
ฮะ
ฉีกเลยเหรอ
เฮ้ย
บ่ดึงเอาเลยเหรอ
โอ้800เลย
800
800กว่าพุ่นเด้หัวหน้า
อันนี้บ่ได้มุดเด้อกันใส่ติดไม้นี่ นั่นถึกละ ถึกไม้ถึกป้าตัวน่ะ
บ่หมดจะได้ดอกเว้ย มันสิพอ
บ่กล้ามุดบ่กล้ามุดเด้
อย่างนี้ ไอ้บ่เห็นปรากฏอะหัวหน้า
มันสิถึกปานนั้นก็ นั่น ถึกดีปานนั้นน่ะ
ปลาขาว
ไปแย่งกันซ้ำปรากฏเลยตอน โอ้ ไปยามพุ่นกันลองมึง
เร็ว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 
อยู่พุ่นคือบ่ บางใดมีปลาอิดเนี่ย
โอ้ยคันมีก็สิไปหาคือกันน่ะเด้อ
<laughs>
ไปคือกัน
ยาก อันนี้คันบ่ได้ หาไว้ก็บ่ได้เลยแหละ หาก็บ่มี
หัวหน้าตัวเคยหาได้ไหม
โอ้ปีกายได้หลายแฮงเป็นหมื่นโตพุ่นละ
ห้อยปลาหลอดไหม
เลี้ยงไว้
มันใส่ยัง
ฝนตกมาน้ำบ่ได้อยู่ ฝนตกมา น้ำน่ะท่วมทางปูนไหม ป้าหนีไปหมดเสียดายว่ะ
ปลาเทียมหัวหน้า
ฮะ
เทียม
เออ ครับโอ้หลังนี่ถึกอีกแล้วครับนี่ นั่น ดินอยู่ครับ ครับหลังนี่ดินอยู่ ถึกแล้วตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะครับ ครับก็บ่ใหญ่ปานใดครับ ครับ ครับ นี่ครับ ครับมื้อวานก็มาค่ำโหดครับมาค่ำใส่เบ็ดได้ ประมาณ30คันนะครับ มันบ่ฮอดหรอกว่านะครับประมาณ20กว่าครับ แต่มันมืด ครับ น่าละ ตุ้ย มื่นตุ้ย เออ รวมเมียน ครับ นี่ก็ถึกอีกครับ ครับถึกดี นึกเอ็ด ครับ โอ้ได้พอต้มแล้วครับ พอต้มแล้ว โอ้ ตัวนี้เกี่ยวคันนะครับ น่ะ ដាក់ទុក្រប ហ៎ មកដាក់ពីព្រឹកបាន
ដាក់សា ដាក់សា
ណោះមក
នេះចាំមើលដាក់នេះសិន
ពុងតែដាក់វ៉ា
បាន ក៏ណែ ក៏បានជាអើយ
ក៏តែជីបានហ៎ មកល្ងាចតែស្ពីដាក់ន្ទុយបានបន្តិច មកល្ងាចតែស្ពីដាក់ន្ទុយបានបន្តិច
អូ មកឆ្ងាយឆ្ងាយខ្លះ គឺមាត់ទេ បើនេះទៀត
ដាក់តែផ្លាស់លែន្ទុយ
ដាក់ទៅខៃណោះ មានច្រាំងដាក់ខ្លះ
ហ៎
ខៃណោះ
វិញនោះ
ស្លាស់ ពុញខៃណោះ
អឺ
ស្លាស់អានេះដូចស្រក
តែស្ដកមាន ទៅបនដាក់ ยะ
ละยะ โอ้ มุดตึกนี่ ชึกนี่
โอ้ ตึกจรูได้มุดดอลฮะ
โอ้ จรูคลังนะ ลงทม
ลงทม
ลัง นี่กี่ดองวะ ดอลเวีย
นี่เขาลงทมอ่ะ ทมพองจรูพอง
นัวลุงใส่ร้ายตัว รอมตัวอันนี้ จรูยานี่
ได้ซอ หันลงได้ซอ
เออ ว่าตู้
ครับ ใส่มองอยู่ในวังครับ ลึก
โอ้ อยู่ฝั่งนี้เต้นเลยหา
วังทมครับ นี่ก็เอิ้นวังทมครับ
อันนี้น้องจะ
วังทม ทมก็แปลว่าใหญ่ เอ้ย หม่องนี้บ่ได้ใส่บ่เว้ย
ไว้แต่เพียสรานะ เพียสรานี่
เออ
เพียสราเลยพ่อบ้าน
ก็ไม่เพาะให้โมรุดจบตึก <laughs> ไอ้โน่ สักที มันหกครับ หาใส่ หาหม่องใส่ยาก โอ้ หลังนี้ <coughs> หลังนี้ถืกอยู่ครับ โอ้ เกี่ยวไม้ด้วยเว้ย หลังนี้ครับ ในป่า โอ้ย หลุดไปจ่อย ตาย ติดมันของเครือ โอ้ย เสียดายครับ ของเครือหลุด เสียดายเนาะ เนาะ มันติดกินบ่เลิกครับ สิได้แล้วบ่ได้เลยท่าน หลุดไปจ่อย ครับ เอ้ย ซ้ำแต่สิถืกตัวหนึ่งครับ พอมาถืกก็หลุดไปครับ ตอนนี้ก็ยามเบ็ดกันแล้วครับ จะเอาเฮือมาจอดแล้วครับ มื้อนี้บ่ใครมานเนาะครับ เพราะว่าไปใส่อยู่เทิงเพิ่นครับ ไปใส่กลางเทิงบ่ถึกบ่ใครมานครับ สู้มือก่อนบ่ได้ครับ ใส่ปลาอยู่ครับจักโตนะ 7-8 ตัวอยู่ครับ วันนี้ก็สิกลับบ้านแล้วครับ จับปลาก่อน มีแต่ปลากดเลยครับ กดอ้อยต้อยบ่มีปลาหยังเลยครับมากินครับ ก็พอต้มอยู่ครับพี่น้องถือว่าบ่ได้ก็พอต้มอยู่ ไปใส่ทางเทิงพุ่นครับ ทางเพิ่งปลาบ่ใครกินเบ็ดครับ ครับมื้อนี้ก็บ่ได้หลายแล้วครับพี่น้องได้ซ้ำนี้แหละครับนี่ ปลา7-8 ตัวครับ ปลากด มันบ่ไข่มานครับไปใส่หม่องไม้ครับไปใส่ข้างเทิงพุ่นก็บ่ไข่ถึก ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องนี่ก็ ว่าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อครับเบิ่งคลิปผมแล้วก็ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนความสุขหลายๆครับ ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ